ปาดขา ออนซอนแต่ขา ปาดดอกนี่ ใหญ่มาก พาพี่น้องเบิ่งนี่ เคยบอกแล้วจ้ะ ตะเว็นตกดินละ ไวแฮง ก็ยังพอเห็นอยู่ งามมาก ฟึบ ฟึบ นี่อีก เคยบอกเลยจ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้ไปจากตรงเดิมเลย วนอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ เคยบอกนะมันเต็มโคกเลย เต็มโคกอีหลีเลยจ้ะ เต็มอีหลี คือย่าง บ่มีว่าสิบ่เหยียบ เหยียบแน่นอน เฮาบ่พ้อ เฮาบ่เห็นเบิ่งดอกนี่ โอ้ย จะเป็นบ้านเฮาเนาะ เฮาสิมาก้านเอาจ้ะ ติดลม คนที่บ่มักหาเห็ดสิบ่เข้าใจฟีลลิ่งนี่เลย มีคนถามว่า ไม่เบื่อเหรอคะ หาเห็ดทุกวัน บ่เลยจ้ะ บ่เบื่อเลย มีความสุขขนาด มัก มักแฮงพร้อม หาได้ทุกวี่ทุกวัน เอาเลือกเอาตัวใหญ่ เลือกได้แล้ว มีแต่ดอกเบิ่มเบิ่ม มืดแล้วบัดนี้ มืดไวคัก ถ้าตะเว็นตกดินคือจบเลย ตรงนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ บัดนี้ โอ้ย ให้มืดสนิทก่อนจั่งเมือ มันใกล้บ้านจ้ะ มันเลยบ่อันตราย พี่น้องเบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี้ทีนี้ ป๊าดติโถ ตัดกะม่วนอีกแบบจ้ะ หลกกะม่วนอีกแบบ พ่อใหญ่บอกว่าถ้าบ่ค่ำคงบ่มาเนาะ แม่นความ เบิ่งดอกนี้ โอ้โห หมดกลุ่มนี้ กลุ่มตรงนี้ พุ้นแล้ว พออีกแล้ว หมดกลุ่มประมาณนี้ แต่กลุ่มใหญ่เลยจ้ะ พุ้นละ <laughs> สิเมือพุ้น KPP บ่มืด บ่ได้เมือเด้อ พ่อใหญ่นี่เรายอมจ้ะ ใครจะมีป่าเห็ดไกลเฮือน ใครจะล็อกดาวน์มาสั่นละไปคู่มื้อแล้ววะ เห็นบ่พู้น ยาวๆ ไปเลย ยามอ้ายเหงาอ้าย คึดฮอดทะเลเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าบ่คึดฮอด คึดฮอด แต่มันไปบ่ได้เนาะ ยามหนาวแล้วบัดนี้ พุ้นนะ เขาเจ้าบ่ให้ลงทะเลจนฮอดเดือนหยัง มีนาพุ้นจ้ะ เพื่อที่สิให้แบบ เอิ้นหยังนะ พวกนกพวกหยังเงียบ อ้ายบ่รู้ว่าจักเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด เพื่อสิให้สัตว์ทะเลพักผ่อนบ่พี่น้อง อ้ายบ่รู้เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด เลือกเอาบัดนี้ ค่ำแล้วจ้ะ ค่ำมากแล้ว ถ้าบ่ติดโควิดนี่เนาะพี่น้อง ลักเอามาแบบสดๆ แบบนี้นะ เอาแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ล่ะ อันนั้นเก็บไว้ก่อน ป๊อดเพียบเลยอะ เอาหมอแบตมาให้แหน่นะ เอาบ่เอาดอกตัวน้อยๆ อันนี้ก็ยังน้อยอยู่จ้ะ จนแถวพุ พุ นี่ก็บ่เอาเนาะ ยังน้อยอยู่ เต็มอยู่พี่น้อง พี่น้องจ้าพี่น้อง โพดโพแท้ ป๊าดเป็นแผงอยู่ อยากเมือก็เสียดาย สิย่างไปทางใดก็สิเหยียบ หลายคัก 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 หลายจนยอม ปีหน้าถ้าเป็นแบบนี้สงสัยบ่ได้ไปสวีเดนปะพี่น้องเอ้ย จะได้เก็บช้า แต่ว่าก็ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ เอาส่ำนี้พออีหลี พอ <laughs> บ่ไหวแล้ว คือเยอะเกิน ถ้าสมมุติเนาะพี่น้องเนาะ โควิดบ่เปิดไหม ให้หมู่มาเก็บนำนี่ม่วนเลยนี่ เต็มปานนี่ แค่แบบย่างเหยียบแน่นอนเลย มันที่สุดของความเยอะแล้วแหละ อ้ายว่า นี่ ดีอย่างหนึ่งคือค่ำก็บ่ได้ไปตัดขามื้อนี้ เลือกนิดหน่อย เต็มพอดีจ้ะ เต็มพอดีมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งตอนอยู่เฮือนอีกเนาะ พี่น้อง อีกกุ้ม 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 อีกกุ้มเนาะ นี่ ป๊อด พุ้นอีกเพียบ แป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยว 1 นาทีถึงบ้าน เดี๋ยวพ่อใหญ่โทรมา เบิ่งโลด แป๊บหนึ่งเด้อ เฒ่าเด้อ บ่เอานี่ เบิ่งนี่ โอ้ย ไม่ได้เลย ให้มันเต็มตะกร้าแบบเป๊ะๆ อะนะ พุ้นแล้ว พอไปเจ้านะอายเอ้ย ขว้างหลายดอก หมุนเวลาให้แน่นะพี่น้อง เป็นเที่ยงก็ได้เอา ไป เต็มแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่เนาะ งามงามมื้อนี้เต็มตะกร้าจ้ะ เดี๋ยววันนี้อายขออนุญาตเมือก่อนเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งในวิดีโอคือยังบ่มืดเนาะ แต่มืดแล้วเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ้า เมื่อยหลาย เต็มคือเก่าจ้ะ โอ้ย ม่วนแต่เมื่อย บ่ค่อยเว้ามื้อนี้ นี่จ้ะ ไปเลือกจักหน่อยเนาะ เลือกจักหน่อยก็เอาไปอบแห้งจ้ะค่ะ นี่กำลังเสียงอี้อี้นะ เสียงอบแห้งจ้ะ แป๊บเดียวเนาะ ชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อายขอขอบคุณทุกคนหลายๆ ด้วยจ้ะ ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ อายบ่ได้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าถ้าอยู่ป่าใกล้ๆ นี่ อายก็สิเลยแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ ที่มาให้กำลังใจอายจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อ้าว เมื่อย